หลวงตาในการในการสัพเพแผ่บุญให้กับสิ่งต่างๆเนี่ยค่ะ สามารถกระทำได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะ
นึกถึงหลวงปู่ก็แผ่ไปนึกถึงพลังงาน ไม่ใช่แผ่เฉยๆนะไม่ใช่นะ ไม่ใช่บทจะแผ่ก็แผ่ไปไม่ใช่ต้องนึกนะ พอนึกในพลังงานท่านก็มาที่เรา มันก็ไปตามที่เราแผ่ ไปตามที่เรานึกไปนะ
จุดหลักต้องนึกถึงหลวงปู่ก่อน
ใช่
เหมือนนึกถึงหลวงปู่แค่แวบเดียวว่าหลวงปู่ดู ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ
แน่นอน นึกถึงภาพท่านนะท่านก็มาแล้ว มาที่เรานะ ส่วนมาที่เราเราเราจะเอาไปไหนเรื่องของเราแล้วนะ เราก็แผ่ไปตามที่เรา เรื่องราวของเรานะที่เกี่ยวข้องกับเราบริเวณที่เราอยู่นั่นนะ บิดามารดาหมู่ญาติผู้มีพระคุณผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เหตุการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่ลักษณะนั้นนะ เรื่องของวิญญาณเรื่องของ มนุษย์ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งสัตว์นั่นนะ